สาวๆ เตรียมตัวไว้เลย เตรียมตัวไว้เลยนะครับ โอเค หมิวครับ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สอง ซ้อมก่อน ซ้อมก่อนนะครับ ด้านล่างอย่าประมาทนะครับ อย่าประมาท เตรียมตัวไว้ให้ดีเลย หนึ่ง สอง สาม โอ้โอ้ โอ้ ซ้อมครั้งที่สองนะครับ ด้านล่างชูมือรอไว้เลยครับ ด้านล่างชูมือรอ ซ้อมไป ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณมิ้นหน่อยนะครับ มาเลย สวัสดีครับ คุณมิ้นครับ ครับ คุณมิ้น เมื่อกี้คุณมิ้นลองรีเพลย์ภาพไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณมิ้นจะเห็นว่าเป็นสองจังหวะนะครับ จังหวะแรกเนี่ยไปที่เพื่อนท่านหนึ่งของน้องหมิวก่อนนะครับ แล้วจังหวะนั้นเนี่ยดอกไม้ไม่เป็นใจนะครับ กระเด็นอีกรอบหนึ่งเนี่ยไปตกใส่มือคุณมิ้นเลยนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าดวงคนจริงๆอะนะครับ เออ ดวงคนจริงๆ เลยนะครับ คุณมิ้นครับ คุณมิ้นเป็นเพื่อนของเจ้าสาวตั้งแต่เด็กๆ เลย หรือว่ามหาวิทยาลัยหรือยังไงครับ หรือว่าที่ทำงานครับ